หอมก็ได้เดี๋ยวสิว่าบ่กล้าหอมเออเดี๋ยวสิว่าบ่กล้าหอมขอขอเป็นแบบว่าจุ๊บแก้มได้ไหมเพราะว่าจมูกแบบ <laughs> ยังประกาศซุ่นเลยเอาละเอาละวะนะหอมหอมแล้วนะคะอย่าลืมแคปนะคะ
หนึ่ง
ขออนุญาต <laughs> โอเค ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ตอนนี้นะคะ เพจพี่บอยนะ ไปต่อไปต่อเครื่องนู้นเด้อแบตจะหมด เกิดค่ะ ของพี่บอยแบตเยอะอยู่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวครับ มาแล้วครับมาแล้ว
สวัสดีเอาคือตั้งกัน
เนี่ยครับ กล้องแอนสวยกว่าใช่ไหม
อิ่มอิ่มหรือยังคะ มาแล้วตามมาตามมา กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
มารอแล้ว
โอ้ขึ้นเร็วมากพี่บอย เพจนี้ไหมคะที่เราใช้ไลฟ์
ใช่ใช่ครับ
โอ้
มันมีแนวอื่นกินบ่นี่
มีจ้ะคือสร้างกับบอกคุณเดียว
อยากกินต้มยำหัวใจ หัวใจแอนอรดี
มาแล้ว
เอาคือตาคือตาคือตาใหญ่แท้
อุ้ยหนึ่งพันแล้วอยู่ เร็วมาก ขอขอสวัสดีกับหอมกับหอม
มาแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูส้มตำให้พี่บอยก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปฉี่ด้วยแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเข้ามานะคะ
<laughs> เชิญครับ มาแล้ว มาแล้วครับ
ถ้วยที่สี่ค่ะ
สงสัยพี่น้องตามมาจากเพจแอนอรดีนะครับทั้งสองพันพอดี
โอ้ สวัสดีค่ะไอได้หอมแก้ม ตั้งแต่ตั้งวงมาพี่บอยอองปองขึ้นไลฟ์
เมื่อนี้ เมื่อนี้กับพยายามแบบแต่งตัวให้ดีเป็นพิเศษนะครับ
อื
แล้วก็พยายามเฮ็ดหน้าตาให้มันไข้แน่นะครับเพราะว่ามานั่งอยู่ใกล้คนไข้แน่ครับ
ม
<laughs>
เดี๋ยวหนูกับมดตะหูละว่าไอ้บอยเป็นนังตี <laughs> ไม่พี่บอยเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนตลก
เป็นอย่าง เอ อ เฮียบอยน่ารักขอบคุณครับ
ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับ เอฟ ซี ใจเกินร้อยด้วยนะคะ <laughs> ดูแล้วเขิน โต๊ะเต็มยังคะ อ๋อหมายถึงร้านตำบักหุ่งป่ะจ้า
ขอขอภาพที่น่ารักหน่อยจะแคปหน้าจอ
อ๋อ
ภาพอะไรครับ
เดี๋ยวต้องสี่ป่ะ แบบไหนอ่ะ เออเอาเอาอีหลีเขินอยู่เด้ค่ะเพราะว่าบ่เคยมาอยู่จังสี่จักเทื่อคือสิบ่ได้กินดอกโอ้ยเราไอ้บอยเป็นคนง่ายๆกินหยังก็ได้จังซี่บ่
ครับ
ทอด
ก็อยู่กับลูกน้อง
แอนแอนเฮ็ดเป็นตาไข่เจียวจังซี่กินได้บ่แบบซุมื้อซุมื้อ
กินได้ครับว่าจะเป็นฝีมือแอนครับ คันแอนเฮ็ดเป็นตะไคร้เจียวอย่างเดียวก็กินไข่เจียวทั้งปีทั้งทั้งปีทั้งศาสตร์ก็ได้ครับ
เฮ้ยเคยจีบกันมาก่อนบ่น้อคู่นี้คือส่งเขินๆหนูน่ะเขินแล้ว <laughs> แต่ว่าเก็บอาการนี่ไม่มีพิรุธเลยนะคะ เห็นไหมจะน้อยกับมีอีเวนต์กูรับ เออวันนี้ วันนี้พ่อวีโทรหาหนูอยู่
ตำลาวสิบเก้าบาท
โอ้ครับครับพูดแล้วครับ
นี่แหละโปรโมทแล้ว วันนี้พ่อวีโทรหาหนูอยู่ งานกาฬสินธุ์
ไปไหม ยี่สิบสี่ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่า
ยี่สิบสี่
หนูบ่มัน
ถ้ายี่สิบสี่ก็หืม
หนูบ่มั่นใจว่าอันเขาจะ confirm งานที่หนูมากรุงเทพหรือเปล่า หนูก็เลยรอรอดูพี่โจอีกทีว่าว่าจะยังไง แต่ว่าก็แต่ก็อยากไป
อืมงานป่าช่วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่แต่ก็รอดู
เขารอดูปฐมก่อน
ใช่ใช่ก็ยังไม่ไม่รู้ไงว่าจะเป็นยังไงพี่บอย
ขอบคุณดาวสี่สิบห้าดวงนะครับ
พี่บอยคืนละหมื่นแฟนคลับสาวน้อยสิลงขันอีกคืนละแสนนะ
โอ้ยมันชัดเจนแล้วพี่น้อง อื
อืมเขาบอกหยอกเอาน้องหัวมวนกัน
ม ไม่เราก็เจอกันหลังเวที เราก็เจอกันแบบนี้แหละ ไม่ต้องเจอกันบนเวทีก็เจอกันหลังเวทีก็ได้
เนาะ ป้าเขิน
พี่ทำมันก่อนเด้อว่างั้นครับ ครับผม คุณแหงขอบคุณครับ ขอให้เป็นคู่จริง ไอบอยจีบเลย จีบตะโดนแล้วครับ จีบตะโดนแล้ว แต่เขาบ่เว้านำครับ
โอ้ยอย่าไปหาตัวพี่น้องเพิ่นหลาย
จีบมาตั้งแต่ จีบมาห้าปีแล้วครับ
อู้
น่ารักทั้งสองคนเลย ขอบคุณครับ จื้นโอ้จริง
จืนกันกับ
น้องแอนงามขึ้น
อืมขอบคุณค่ะแอบเจอกัน
แอบเจอกันหยอกเก่งเนาะบอกกล้านอนเลยย่านบ่ได้เห็นตอนแอนหอมแก้มบ่อยๆนี
บัดบัดนี้อั่นจังสิ่มีคนแคปแล้วก็เอาไปโพสต์ลงได้บัดนี้
อืม
หอมแก้มกันแน่สิแคปหน้าจอ
บอยขยับหน่อย
เห็นครึ่งหน้าไอ้ยเพราะว่าเราเราตั้งทางตรงด้วยอะค่ะมันเป็นเล่นแบบนั้นเนาะ
ครับ ก็แอบรักไง
อ๋อจีบแถบว่าน้องบอย <laughs> พี่แววพินแล้วนี่
ชิดกันหน่อย จะส่งให้แฟนคลับ อทม เป็นอย่าง
โอ้ยขอบคุณ
ตื่นหนาผมเด็ก
สามพันเอ็ดหรอไหม
สามพันหนึ่งร้อยท่านนะครับขอบคุณครับสองคนดูแลดูแล้วยิ้มตามหัวหน้าไม่สบายหายแล้วเหรอ ดีขึ้นแล้วครับผม
สวัสดีน้องท็อป
ท็อปธนาชัยนะครับ หอมกันจักทุ่ม แต่ว่า
หอมกันจัก
หมายถึงว่าเพิ่นบอกให้สิหอมจักทุ่มเพิ่นสิกลับมาเบิ่ง
ค่ะ
เรื่อยแอนใจก็ร้อยซีดีเนาะอืม ก็ไงนี่ไงครับผมได้แอนมาแล้ว วันนี้
โอ้ หอมเลย
หอมหอมแน่หอมแน่
โอ้
หอมแน่หอมแน่
หอมหอมหอมมาเลย
หอม
เออ
ไม่ได้ขายไม่ได้ขายหอมแม่จ้า ไม่ได้ขายหอมแม่จ้า
อยู่ในร้านนี่ก็พ่ออยู่ในร้านนี้
หอมมาจำแน่จ้า เอา
มาจำ บวมแล้วน้องบอยเออแม่ แอนต้องร้องเพลงเด้ แอนห้องเพลงเร็วห้องเพลงอย่าง
โอ้ แปลก
ร้องเพลงนี้เออร้องร้องเพลงนี้ให้พี่ฟังหน่อย แล้วก็อีกเพลง เพลงอีกเพลงหนึ่งที่ที่พี่ชอบคือ ชาตินี้เกิดมาเหมือนเทวดาไม่รักเนี่ย
เอาสิมามักคือกันยังไง
จึงมอบแก่ความลำบาก
บ่อยมักน้ำเนี่ยโอ้มักคือกันยังไงเนาะเอา
ให้รักสับสน
จูบแก้มก็ได้
ร้องร้องเพลงนี้ให้ฟังหน่อย ชาติ
อ๋อ
ขึ้นขึ้นไป
ชาตินี้เกิดมา ทางลานก็พอทางลาน เหมือนเทวดาไม่รัก จึงมอบแต่ความลำบาก มาเป็นของฝากหัวใจ ให้รักสับสนให้ความจนวิ่งชนเรื่อยไป
ช่างเถอะชีวิต ไม่คิดเรียกร้องจากใคร ขอสิทธิ์แค่เพียงร้องไห้ ระบายความช้ำ บางคราว
มวนแห่งนี้แอนมักลอง มันมันแบบก็จะมาสะท้อนชีวิตแต่ของแมว
ต้อง ยังไงกับชีวิตต่อจังสินะ
คนลุก
ลองลองลองต้องลองต้อง
รับบทเศร้าไม่เคยพอหนอชีวิต ฟ้าลิขิตหรือกรรม แต่ปางไหน จึงซ้ำเติมสาวบ้านนาผู้มาไกล ให้หัวใจเจ็บจน มีน้ำตา การศึกษาจบลง ตรงตอนเริ่ม ราชภัฏครึ่งเทอม เกิดปัญหา ต้องหยุดเรียนเพราะเงิน ไม่นำพา ก่อนเข้ามาเสี่ยงดวง ในเมืองไกล งานรายได้สูงสุด แม่นบ่
วุฒิม
วุฒิมหก
หก
เงินเดือนตกสามพัน เริ่มหวั่นไหว เก็บส่งน้องส่งแม่
นี่แหละ
ดูแล
ตึมเลย
ยาย หักค่าน้ำค่าไฟ ไม่ชนเดือน หวังมีเพื่อนพึ่งพา ครายากไร ได้พบคนที่รู้ใจ หาใครเหมือน คบหาเป็นคู่รัก ไม่ถึงเดือน ก็ถูก เตือนว่าลูกเมีย เขามาตาม ต้องหอบช้ำหนีงาน เพื่อลืมรัก เออ มันเป็นเดี๋ยว
แมน
<laughs> ไม่ได้ลองโดนเลย เออเออ เออ เออ เออเออเออ ต้องหอบช้ำหนีงาน เพื่อลืมรัก งานก็พักรักก็หล่น คนก็ยาม จากวันนั้นเป็นต้นมา ชะตากรรม ก็ถูกนำสู่เงา ความเศร้า ตรม ความหวังลมจมเรื่องงานพิการรัก เหนื่อยใจนักอยากเลิกราให้สะสม แต่คิดถึงคนข้างหลัง ที่ยังตรง ต้องต่อลมเสริมแรงสู้ต่อไป เมื่ออ่อนไหวก็ร้องไห้ แต่ไม่หยุด ต้องพิสูจน์ให้รู้ เราสู้ไหว เข้ามาเถิดความช้ำ หากยามใจ เคยเจอมาเท่าไร ยังหยัดยืน หวังสะอื้นกลืนน้ำตา หันหน้าสู้ ถึงจะรู้ดวงไม่พอ ก็จะฟื้น ไม่ร้องขอโชคชะตา จากฟ้าคืน แต่จะยืนสู้ไป ด้วยแรงพอ เจ็บก็ไม่ท้อ อ้อนวอนความเห็นใจ เหนื่อยก็ไม่ท้อขอหยัดยืนสู้ต่อไป ขอสิทธิ์แค่ร้องไห้ แต่หัวใจ จะไม่ ยอม โอ้
ก็เพลงนี้นะครับมันมันมันเหมือนกับเป็นเป็นแรงบันดาลใจด้วยนะครับแล้วก็ขอมอบเพลงนี้นะครับให้กับคนที่กำลังสู้ชีวิตทุกๆคนครับ
โอ้ยหนู ไม่นานแล้ว อืม ใช่ ใช่ หอมก็ได้เดี๋ยวสิว่าบ่กล้าหอมเออเดี๋ยวสิว่าบ่กล้าหอมขอขอเป็นแบบว่าจุ๊บแก้มได้ไหมเพราะว่าจมูกแบบ <laughs> ยังประกาศซุ่นเลยเอาละเอาละไว้นะหอมหอมแล้วนะคะอย่าลืมแคปนะคะ
หนึ่ง
ขออนุญาต <laughs> โอเค ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย